ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มีเรื่องก็เลยจะต้องมารีวิวกันนะครับผมแหมตอนนี้เราอยู่กับน้องๆอ่าเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมถ่ายเองด้วย สวัสดีคร
สวัสัดีครั
บ
สวัสดีครับ
บ
อันนี้น้องไอซ์
ผม
ครับผม
อัน อันนี้น้องเต๋า
ครับสุรพงษ์เต๋าครับ
สวัสดีครับ อ่า น้องเต๋าหัวขาดมีคนบอกมาอืมคนถ่ายก็มองไม่เห็นอ่า
นะครับ
แล้วเราก็หันหลังกล้องถ่ายตัวเองกันนะน้องไอซ์วันนี้มีอะไรมาครับทั้งสองคน
มีมือถือมาพี่มาให้เล่น
อ่าตัวอะไรครับโชว์เลยโชว์เลย
อา
นี่ครับนี่
อ่า
โชว์
ฮะ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนโอ้นี
เห็นหรือเปล่า นี่เสี่ยว่มิเรดฮะเรดมี่อ๋อ
อ่าก็เป็น
Xiaomi
เสี่ยวมี่
แบรนด์ลูกของ Xiaomi ใช่ไหม
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้
ใช่ครับ RedMi9
อ่า Redmi 9
นี่
ใช
อ่า
่
ตัวนี้มา
morcom รีวิว
เราเราอาจจะแบบว่าซูมได้ไม่ตรงนะครับ ต้องขออภัยด้วย น้องเต๋าจะลองแนะนำหน่อยไหม Redmi ตัวนี้เป็น Redmi รุ่นเขาเรียก Redmi 9
Redmi 9 ครับ
เป็นหน่วยความจำ 64 นะ อันนี้ตัวนี้เป็นหน่วยความจำ
อ๋อ ครับ
64 แรมใช่ไหมแรม
ครับ
อ่า
RAM RAM 4
อ่าใช่แรม4
มาพร้อมกับ Android เวอร์ชัน
10
10 ครับ
อ่า ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหนึ่งตัวนะครับที่เอ่อเดี๋ยวเราต้องมาตามกับน้องเต๋าและน้องไอซ์ว่า
การแตะสองครั้ง
เอ๊ะ คนตาบอดเราจะเข้าถึงได้มากน้อยแค่ไหนอะ
ใช่
โจทย์แรกเลยครับหนึ่ง
การช่วยเหลือพิเศษ
ได้ยินเสียงอย่างนี้แล้วก็ TalkBack เปิดได้แน่นอนมี TalkBack ในตัวไหมครับ
หน้าจอหลัก
มีครับ
อ๋อ
ตัวโทรศัพท์
มีนะ
ใช่แล้ว
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานการแตะสองครั้งค้างไว้เพื่อกดยาว
อ่าแล้ว มาถึงหาคนต้องหาคนช่วยเปิดไหม
เอ่อ สำหรับตัวไอซ์อะ ที่ไอซ์เป็นคนซื้อมา คือตอนที่มันมา มาแรก ๆ เลยนะ
ครับ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้
ก็ต้องหาคนช่วย เพราะว่า
โอ้ซัมซุงหรือว่าจะอะไรก็ต้องหาคนช่วยเปิดอะเนาะ
ใช่ ๆ เพราะว่า เพราะว่ามัน มัน มัน มันก็เนาะ มันก็อ่า
อืม มันไม่มีเสียงอะ
มัน มันไม่มีทางลัดที่จะเข้าไปแบบ
ใช่
ปุ๊บ ๆ ๆ ๆ อะไรประมาณนั้น
หรือบางทีเปิดมาดันเป็นเมนูจีนหรืออังกฤษขึ้นมานี่ยุ่งเลย เมนูที่ตั้งเปิดมาเป็นเมนูอะไรตอนแรก
เสียงภาษาไทยเลยครับของกูเกิลเลยครับ
ไทยเลยนะ โอ้เหรอ
แต่
แต่แต่
มันมี เอ่อ จุด ๆ หนึ่งที่จะต้องบอกกับทุก ๆ คนว่า
ครับ
เอ่อ เครื่องเนี้ยมัน
ครับ
เมนูมันแปลก ๆ ดี คือคือ
อาๆเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เพื่อนๆอาจจะเอ่อเห็น
อา
ไม่เห็นยังไงต้องขออภัยด้วย แต่น้องเต๋าลองเข้าไปในเมนูการตั้งค่าหน่อยครับน้องเต๋า
ใช่ อืม เมนูมันแปลกดี
หนึ่งยัง
อา
มันแปลกดีนะกว่าจะเข้าถึงอะ
ขออนุญาตครับตอนนี้อยู่ไหนเอ่ยคนถ่ายก็จะ
เสียงของหัวใจการลาสับบันทึกย่อ มีคันยุเกมแอบสภาพอากาศเครื่องแอบ
อ่าอันนี้ใช่ไหมครับ อ่านี่ๆๆเดี๋ยวเอาใหม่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 อา
อันนี้รุ อันนี้รู้สึกเราจะปิดหน้าจออยู่นะ
การแตะสองครั้งแอบเพิ่มเติม
อ้าวปิดหน้าจออยู่เหรอครับ
ใช่ ๆ เรา เราต้องเปิดหน้าจอก่อนนะ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
อา ต้อง
การแจ้งเมนูยกเลิกทำให้หน้าจอการตั้งค่าการ
อาทำให้จอจอสว่าง
สว่างหน่อย
ทำให้หน้าจอสว่างขึ้น
หน่อย
ไอ
ปึ๊บก็เป็น
คืนทางความสว่างหน้าจอแล้ว
้
อีกโหมดหนึ่ง
อ๋อเดี๋ยวนะ
ไม่ใช้ระบบเครื่องมือ
อา
การแตะสองครั้งเพื่อ
โอเคนะครับ
อาจจะต้องลองเปิดเฉดสี
เปิดใช้งาน การแตะสองครั้งค้างไว้เพื่อกดยาว
เอ๊ย ไม่ใช่
แถบการแจ้งเตือน
อา
หน้าต่างนะครับ
วันนี้7จุดสภาพเงียบ ไฟฉาย Wi-Fi ข้อมูลมือถือ แบตเตอรี่
เดี๋ยวนะครับ
4G สัญญาณโทรศัพท์
รู้สึกว่าการ
นี่เราก็ test กันไปด้วยนะครับว่าเอ๊ะเมนู
วันอังคารที่ 20การตั้งค่า ยุบแล้ว BT
เฮ้ยเดี๋ยว
มันอ่านหรือเปล่า
11 นาฬิกา
ๆ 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 การตั้งค่าเดี๋ยวนะครับ
ล้างการแจ้ง 11นาฬิกาการตั้งค่าปุ่ม
อ
การ
อาถ้า
า
แตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้
ถ้าถ้าใครหาไอคอนไม่เจอก็มาเปิดตรงนี้ก็ได้
อา เข้าเข้าที่ไหนการแจ้งเตือนก่อน
การตั้งค่าการตั้งค่า
ใช่ ๆ
แล้วก็เข้าไปที่การตั้งค่า
เลือกแล้วการตั้งค่า
ใช่
อะฮะ
อ่าเดี๋ยวนะครับ
แล้วก็
คนถ่ายก็ต้องสัมผัสคนถือไปด้วย อาตอนนี้ได้เลยครับ
อา
อย่างงี้ได้เลย
ค้นหาค้นหาการเกี่ยวกับโทรศัพท์ NIUI Global 110 รายภาพอยู่ในรายชื่อ 32 รายการ
อ๋อใช้ MIUI นะครับผม
ครับผม MIUI 11
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
อา
เนี่ยก็จะมีเมนูประมาณนี้
อัปเดตแอร์ระบบ
อัปเดตแอป
การแตะสองครั้งเพื่อ
แอปปะปุก
สถานะความปลอดภัย การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้ปิดอยู่
ก็การตั้งค่าก็ไม่ค่อยจะแตกต่างกันกับพวกมี่มี่ทั่ว ๆ ไปเนาะ
อา
ซิมการ์ดและเครือข่ายมือถือ
ใช่นี่ก็จะเป็น
อา
การแตะสองครั้ง Wi-Fi ปิด
ประมาณนี้เลยแต่ว่า บางบางคนอาจจะเอ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
ไปถนัด Samsung อะอืม
่อ ใช่ คล้าย ๆ กันเลยแต่ว่า
บลูทูธการเชื่อมต่อและแชร์
เนี่ยเราเราเข้าถึงเลยทีเดียวเนี่ย
ปิดอยู่ล็อกหน้าจอ
ล็อก
อา
การแสดงผล
หน้าจอการแสดงผลเสียง
เสียงและการสั่นเตือน
ครับ
การแจ้งเตือน
การแจ้งเตือนสมมุติว่าเราจะ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
อาแล้ว แล้วเมนูกา อ่า TalkBack มันอยู่ในไหนตัวเนี้ย
เดี๋ยวนะ
F
อยู่ในการตั้งค่าเพิ่มเติมครับเนี่ยแหละที่มันพิเศษ
ความเป็นส่วนตัวตำแหน่งบริการ ตำแหน่งบริการ
อ๋อคล้าย ๆ กับพวก Oppo คล้าย
ความเป็นปิดอยู่
ๆ กับพวกเอ่อ อย่าง
ขายกัน
บัญชีและ
อา
เลย
Google บัญชีปิดอยู่
ใช่
คุณลักษณะพิเศษ ความเป็นอยู่แบบปิดปิดอยู่
โอ้ มีความเป็นอยู่แบบเด็กด้วย
การตั้งค่าเพิ่มเติม
อ๋อเนี่ย
อา
การแตะสองครั้งเพื่อ
เนี่ย
การ
เปิดใช้งาน
เราเข้ามาที่การตั้งค่าเพิ่มเติม
ตั้งค่าเพิ่มเติม
ใช่
อะเข้ามาลองลองเข้าดู
การตั้งค่าเพิ่มเติม
อา
ย้อนกลับ ปุ่ม เลือกและ เวลา และ ภาษา และ ภูมิภาค ถาดปิดอยู่
อ้อ
แสดงเต็มหน้าจอ
ไม่ใช่การเข้าถึงด้วยนะ
ค้นหาลัด เมนูลัดโหมดขนาดมือ
อา
เคลียร์ลำการช่วยเหลือพิเศษ
นี่
การช่วยเหลือพิเศษ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
ใช่แล้ว
เอ๊ะ เขามีอะไรด้วยนะ เอ่อ ความถนัดมือหรือจะ
เคลียร์เคลียร์ลำโพง
เอ่อ แล้วก็มีอะไรนะ เมนูการตั้งค่าเกี่ยวกับภาษา
ใช่
อะฮะ
ก็ต้องมาตั้งในนี้
ครับ ในนี้ครับ
ใช่
โอ้ มัน มันมา
เด
มันมาเก็บไว้ มันมาเก็บไว้
เก็บไว้ตรงเนี้ย
การช่วยเหลือพิเศษ
เนี่ยเราลอง
พี่
อา
การช่วย
เนี่ยการการใช้ชื่อ
อ่าลองเข้าการช่วยเหลือพิเศษ
การช่วยเหลือพิเศษ TalkBack เปิดพูดรายการในหน้าจออยู่ในรายชื่อ 30 รายการ
อามี TalkBack ในตัวเลยใช่เปล่า
ใช่ครับ มีในตัวไม่ต้องโหลด
แต่ถ้าหา
ให้ดาวน์โหลด
หาไม่เจอก็พิมพ์ในช่องค้นหาว่า TalkBack ก็ได้ จะได้
ใช
ใช่
ถ้าหาไม่เจอเนาะ
่ ใช่แล้ว
หรือหรือไม่ตอนนี้ใครกำลังตัดสินใจที่แบบว่า เออ จะเอารุ่นไหนดี
อา
เอ่ออันนี้ Redmi Red RedMi9 เนาะ
จริง ๆ มันมีรุ่นใหม่กว่านี้อีกแล้วใช่ไหม?
มี มีรุ่นใหม่กว่านี้อีกครับ
อา แล้วก็รุ่นที่ท็อปกว่านี้
อืม
ใช
ว่า
่
แต่เน้นย้ำว่าถ้าเป็น Redmi เนี่ยต้องเป็นแอนดรอยด์เวอร์ชัน 10 นะ
บริการดาวน์โหลดเพิ่มเติม
ใช
อย่า อย่าเป็น
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้
่
และต้องเป็น ROM ไทยนะอย่าเป็น
โปรแกรมอ่านหน้าจอ
ROM จีน อา เพราะว่าเราเคยเจอ
เอ่อ
เอ่อ นิ้ว นิ้วคนถ่ายเริ่มล็อกแล้วครับ
ครับผม อา
อา อา นิ้ว
เลือกเพื่อให้อ่านปิดฟังข้อความที่เลือก
อา เนี่ย
เลือกเพื่อให้
ก็มีเมนูเหมือน ๆ กับ
Samsung เลยคล้าย
อ่า Samsung เลย
ๆ กัน
แต่ว่าเมนูเขาจะอยู่ในการตั้งค่า
ใช่ เพิ่ม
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 เติม
เติมแล้วก็
เติม
ใช
การเข้าถึง
่
พิเศษ
พิเศษ
อะฮะ
ตอนที่ให้คนตาดีเปิดให้อะทีแรกเราก็จะว่าใช้คำศัพท์แบบ
อ่านออกเสียงการแสดงผลปิดอยู่ ขนาดที่แสดง S
การเข้าถึงอะไรแบบ
การขยาย
ปกติเลยไง การช่วยเหลือการเข้าถึงปรากฏก็ไม่มีอะน้อง
การการแก้ไขสีปิด การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
อะไรประมาณเนี้ย เราก็แบบวุ่นวาย
อะ
ๆ หน่อย
เรามาดูกันที่โทรศัพท์ไหมครับ
เรา อา ยังไงนะครับ?
เราเราลองมาดูกันแป้นแป้นปุ่มกดไหม
อะ ต่อมาโจทย์ที่
หน้าจอหลัก
2 ครับ
ตัวเรียกใช้ระบบเครื่องมือ
เราจะต้องเช็กในส่วนของโทรศัพท์ว่า Keypad อ่านไหมครับ
โทรศัพท์ การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้
1 2 3 4 5 7 8 9
โทรศัพท์
อา
อา
โทรศัพท์
นะ
รู้สึกว่าโทรศัพท์นี่จะ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน การแตะสองครั้งค้างไว้เพื่อกดยาวโทรศัพท์
จะเอาของกูเกิลมา
ฮะ
รายการ
หรือเปล่าไม่แน่ใจนะเนี่ย
ใช้ใช้
คุณยังไม่ได้เพิ่มรายการ
อา
ล่าสุด เลือกแล้วรายการโปรด ตัวเลือกเพิ่มเติม เริ่มต้นการค้นหาด้วยเสียง
อา
เดี๋ยวนะ
ตัวเลือกเลือกแล้วล่าสุด รายชื่อติดต่อ
อาซ้ายอีกครับ
ล่าเลือกแล้วตัวเลือกเริ่มต้นค้นหารายชื่อปุ่มกดปุ่ม
อา เจอแล้วปุ่ม
อ
การแตะสองครั้ง
กดอา
า
เพื่อเปิดใช้งาน
เหมือนของเหมือนของกูเกิลเลย
ใช่
ปุ่มกดโทรศัพท์เลือกแล้วช่องแก้ไข
เออผมลืมบอกนิดนึงถ้าถ้า
อาครับ
การแตะสองครั้งค้างไว้เพื่อกดยาว
ใครอยากลอง
ตัวเลือกการแก้ไข
ครับ
ใช้งานได้ใช้เลื่อนขึ้นด้านบน
ที่ที่เป็น Android 10 นั้น
อา
สอง A B C
ใครอยากลอง
เดี๋ยวนะครับอา
เขาเรียกว่าอะไรนะ ใช้โทรศัพท์ของ Google ดูให้
สอง
อ้อ
ให้พิมพ์
อ๋อแตะยก แตะยก
ใช่แต่ยกเลยนะ
ห้า L ห้า
ห้
แปดทับแปดการแตะสองครั้งเจ็ดพีหกห้า
แล้วปัดซ้ายปัดขวาได้ไหมลอง ลอง อ้าว ได
สาม
ได้
้ๆๆ
F
ด้วย
อ้าวแล้วอยากจะ
ใช่
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
เคาะเคาะ 8 ก็ 1 นิ้วแตะ 2 ครั้ง
ห้าแปดทับ
อา อา
ห้า L
อา อันนี้
เท่ากับว่าคุณจะแตะยกก็ได้หรือปัดซ้ายปัดขวาแล้ว Double Tap
แปดการแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
ใช
ก็ได้
ใช่
่
อา
อันนี้โทรศัพท์เข้าถึง
ถือว่าผ่านไหมครับ ผ่านอืม
ผ่าน
อ้าว โจทย์ โจทย์ข้อที่ 3 ครับน้องไอซ์
ครับผม
น้องเต๋า ก็คือ แป้นพิมพ์
หน้าจอหลัก
ฟหกด เอก สว
ตัวเรียกใช้ระบบ
เดี๋ยวนะ
ASDF ครับ แป้นพิมพ์หรือคีย์บอร์ดเอาที่ไหนดี
เดี๋ยวนะครับ อ่า ที่นี่ก็แล้วกัน
อา
พิมพ์ข้อความค้นหาการค้นหาในหน้าจอเปิดเมนูฟีเจอร์
อาพิมพ์ข้อความค้นหา
กำลังแก้ไข
อา ลองดู
G F
อา นี่แป้นพิมพ์ภาษาอังกฤษ
C
นี่แป้นพิมพ์ของ
ชา F
อะไร?
I T
อันนี้มันผ
ทางโค
ผนวกกูเกิลมาเลยนะครับ
T ตรงกันสามรายการปิดเมนู
อ๋อกูเกิลมาเลย
ใช่เป็น
ฟีเจอร์
เป็น เป็นแป้นพิมพ์ของกูเกิลมาเลยรู้สึก
อ๋อแป้นพิมพ์ของกูเกิลมาเลยนะครับ
ภาษาถัดไปจุลภาค ภาษาถัดไป
เอาภาษา อันนี้ภาษาอะไร ภาษาอังกฤษ เอาเป็นภาษาไทยภาษาไทย
แสดงแป้นพิมพ์ไทย ถ่าย เปิดเมนูฟีเจอร์
อา ไหน ๆๆ
ไม้พอพานไม้หันอากาศมาสระอา
อ้อพอ
อันนี้ผมใส่ดิกเพิ่มเติม
อา
ไม้โทดอเด็ก
อา
กอไก่
อ๋อเลยอ่าน
กอไก่ไม่มีรายการที่ตรงกันใน
กไก่ ดเด็ก
ใช่
หน้าจอนี้
ใช่
แตะยก แตะยกเหมือนกัน
อ๋อ อ้าว ก็ ก็คือปัดซ้ายปัดขวาไม่ได้
ช อ๋อ ประซับ
ล้างการป้อนข้อมูล
อ๋อไม่ได้
อาไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับอันนี้ไม่ได้
อาแต่ถ้าเป็น Samsung ตอนนี้ทำได้เนาะ
สระ สระอี ล้างการป้อนข้อมูล
อ
ใช่ ๆ
ปุ่ม
อ
Samsung ทำ
า
า
ได้ครับ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
อา
Motorola ก็ทำได้
อา แต่ทำไม Pixel ทำไม่ได้เนาะ อืม
นอนฟอฝา
อา
อาจจะต้องตาม
ฟอฝาไม่มีรายการที่ตรงกันใน
ๆ กันมา
อาเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
หน้าจอนี้
คนถ่ายก็
หน้าจอหลักปุ่ม
อาจจะ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
อันนี้แป้นพิมพ์ก็ผ่านนะครับแป้นพิมพ์
แล้วแล้ว อ่า ปุ่มด้านล่างครับ Navigation ด้านล่างเป็นแบบไหนครับ?
หน้าจอหลักปุ่มภาพรวม
เป็น 3 ปุ่ม
เป็น 3 ปุ่มครับผม
ใช่
หน้าจอหลักย้อนกลับ
อา แต่แอนดรอยด์น่าจะแอนดรอยด์ 10 หรือ 11 ก็สามารถตั้งได้ว่าจะเอา
ภาพรวม
3 ปุ่มนี้หรือไม่เอาใช่ไหม
ค้นหา
ใช
แต่
หน้า
่
น่าจะอยู่การตั้งค่าข้างในอีกทีหนึ่ง
จอหลัก
ครับผม
แล้วตรงหน้าจอหลักข้างล่าง 3 ปุ่มเนี่ยเป็นแบบ Double Tap หรือว่าอะไรครับ?
หน้าจอหลักปุ่ม การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
ดับเบิล
อ๋อ Double Tap
Double Tap เหมือนกันครับ
ใช่
คือแตะแล้วพูดไม่ใช่แตะแล้วไปเลย
ไม่ใช่
ใช่ ต้องต้อง
เยี่ยมเลยครับผม
Double Tap ก่อน
โอ้โฮ ฟังอย่างงี้แล้ว Redmi อย่างงี้ ผมเองเป็นคนชอบถ่ายอย่างเงี้ยครับ ถึงผมเป็นคนตาบอดตาใส
ครับ
คุณเห็นว่าเหมือนผมมองเห็น
อะฮะ
แต่ผมมองไม่เห็นนะครับ
อา
โจทย์ต่อมาครับ น้องไอซ์ น้องเต๋า พี่ชอบถ่ายรูปครับ
อื
อืม
ทอทหารทอทหาร
ม
Samsung หรือกูเกิล
ไม่หน้าจอหลัก
ถ่ายแล้วมันบอก 1 ใบหน้า 2 ใบหน้า
เอ๊ะ
อา
แล้วแล้ว
อา แต่ Xiaomi จะได้ไหม?
อา Xiaomi จะได้ไหม?
แล้ว แล้วกล่องอยู่ตรงไหนอะ
กล้องครับ
อา
ฟีเจอร์
กล้อง
กล้องเหรอครับเดี๋ยวนะ
หน้าจอก่อนหน้าจอถัดไปมีการ
อา
ผมหา
อา
หาได้ที่กล้อง
ผลการล้างการกำลังหน้าหน้ามีการค้นหา หน้ามีการ
อา รู้สึกว่าเราต้อง
เปิดเมนูฟีเจอร์ ตัวเรียกหน้าจอหลัก
มี อา หน้าจอหลัก
ค้นหา กล้อง
อา เจอแล้ว ๆอากล้อง
อา เจอกล้องแล้ว
กล้อง ฮะ ปึ๊บ
ตัวอย่างกล้องหลัง การแจ้งเตือนกล้องซูม
อ๋อกล้องหลังกล้อง
1.0x ยินดีต้อนรับสู่ ยกอนุญาตปุ่ม
อาล
อ๋อ
อนุญาต อนุญาต อนุญาตอ
อนุญาตไป
อนุญาตให้ กล้องปฏิเสธ ปุ่ม อนุ
คือเขาก็จะเข้าถึงในส่วนของ
ซูม 1.0x มาโคร
อ่า สถานที่ตั้ง
เดี๋ยวผม
อ่า รูปภาพ
ผมลองเล็งดูนะครับว่ามันจะ
อาลองลองเล็งที่น้องไอซ์
โฟกัสแล้วตรวจพบหนึ่งใบหน้า
อ้าว 1 ใบหน้าอ้าว
อ้าว 1 คน
นี่ อา สวัสดีครับ 1 ใบหน้าแล้ว
โฟกัสแล้วตรวจพบหนึ่งใบหน้า
1 ใบหน้า
โอ
โอ้
หนึ่งใบ้หน้า
นี่ครับ
มี มี Face มาให้ด้วย
อา
อ๋
มี Face Recognition
โอ
อ
มาด้วย
้ตายแล้ว
ดี ๆ ดีมาก
โอ้
อันนี้ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะพี่
ดีมาก คือ
เออ นี่เหมือนใช้
คือ
เหมือนใช้ของกูเกิลเลยนะน้องเต๋า
ใช่
โฟกัสแล้ว ตรวจพบหนึ่งใบหน้า
อืม
ๆ รู้รู้สึกว่าอันนี้จะมีพวก
นี่ตัว
เอ อ่า เอไอด้วยหรือเปล่า เพราะว่ารู้สึกว่า
ฮะ
Xiaomi หรือ Redmi เขาจะมีพวกระบบเอไออะไรมาใน
อ๋อ
ให้ในกล้องด้วยนะ
อื
ใช่
ม
ใช้โหมดมาโครเพื่อ
อ้าว มีโหมด Macro
มาโคร
คืออะไรอะครับ?
ใช้โหมดมาโครเพื่อทำให้วัตถุขนาดเล็กดูใหญ่ขึ้นบนภาพถ่าย
โหมดโหมดถ่ายที่ เล็ก ๆ อะถ่ายมด
อ๋
ถ่ายมด
มาโคร
ถ่ายอะอะไรอย่างเงี้ย
อ
ที่มันเล็ก ๆ อะครับน้องไอซ์
ก็ถือว่าถือว่ากล้อง
อืม
Access เลยนะผมว่า เนี่ยลอง
แล้ว
ลองใหม่ ลองใหม่
ถามทั้งหมดมาแล้วนะครับเพื่อนๆ
โฟกัสแล้วตรวจหนึ่งใบหน้า
อา
อือฮึ
อะไรที่มันเป็นจุดดอ จุดเด่นตรงนี้เราบอกกันหมดแล้วจุดด้อยล่ะครับน้องไอซ์
หน้าจอหลัก ตัวเรียกใช้ระบบกล้อง การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานการแตะสองครั้งค้างไว้เพื่อกดยาว
คิดได้เหรอ ของผม ผม ผม อ เอาความรู้สึกส่วนตัวของผมนะ
ครับ
คือผมไม่ค่อยชอบในการ เอ่อ เขาเรียกอะไร App Switcher ของเขาอะ
ฮะ
คือ คือ คือเวลา เวลาปิดอะครับผม
ครับ
เวลาปิดแอปเนี่ย เอ่อ
อ๋อปิดหมดไม่ได้เหมือนกับ
หน้าจอหลักปุ่มย้อนกลับปุ่ม
ปิดปิดหมดไม่ได้ครับ ต้องออกมาโฮมก่อนแล้วค่อย
ภาพรวมปุ่ม
แล้วค่อยปิดครับ
ลาซาด้า
อาไหน ไหนลองดูลองดูลองดู
หน่วยความจำทั้ง
น้อง ให้น้องเต๋าทำยังไง
เปิดข้อมูลแอปลาซาหน่วยความจำทั้งหมด 4G หน่วยความจำพร้อมใช้งาน
เราเราต้องเข้าภาพรวมใช่ไหม?
2 กล้อง
ใช่ครับต้องเข้าภาพรวมก่อน
จัดการแอป
อา
การกล้องปลดล็อกและ
อาเดี๋ยวนะครับ
เดี๋ยวนะ
ปลดล็อก
สแกนด้านความปลอดภัย
อ๋อ มีให้สแกน
อ๋อ
โทรศัพท์ปลดล็อกแล้ว
นิ้ว
แสดงว่า
การ
อา
มันต้องปิด
แตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
อา ปลดล็อกแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อา
ผมลองปิดแอปดูก่อนว่ามันจะปิดยังไง
อา เดี๋ยวนะครับ
ยกเลิกการตั้งค่าแล้ว
อ๋อ ใช้ 2 นิ้วเลื่อนขวา
อา อันนั้นคือปิดทีละแอปใช่ไหมครับ?
สไลด์ สไลด์ แต่ว่า
ใช่ครับ
ยกเลิก ยกเลิกโทรศัพท์แล้ว
อาแล้วก็ อา แล้วก็ให้ 2 นิ้วสไลด์ไปทาง
ซ้ายขวา
ขวาเมื่อเข้าในส่วนของภาพรวมแล้ว อา
ครับ อันเนี้ย อันเนี้ยที่ ทีละอันได้อยู่
ตัวเรียกใช้ระบบกล้อง
แล้วทั้งหมดล่ะ?
การแตะสองครั้งหน้าจอหลักย้อนกลับปุ่ม
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะผมลองดูนะ เดี๋ยวนะ
อาทั้งหมดรู้สึกใช้
ภาพรวม
1 นิ้วปัดซ้ายไปเรื่อย ๆนะถ้าเป็นของ
กล้องกล้องปลดล็อกแล้วภาพจากการทำสตัวทำความสะอาด
อ๋อ
อา
สแกนด้านความปลอดทำความสะอาดเชิงลึก
เดี๋ยวนะ
โอ้
ทำ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดสแกนด้านความปลอดภัยตัวทำความ
มีทำความสะอาดเชิงลึกด้วย
ใช่ครับ
สะอาด
มีมี
ปัด
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
มีโปรแกรมป้องกันไวรงไวรัสมาด้วยเหรอ?
ใช่ครับ
อ๋อ
อ๋อ มา มา มาติดมาเลยใช่ไหมเนี่ยตัวนี้
อา ช่วงนี้
แบ่งหน้าจอเป็นสองส่วน
Ransomware มาเยอะ Malware มาแยะ
การหน่วยความจำทั้งหมด เปิดข้อมูลแอปกล้องปุ่ม
อา
เมื่อกี้อะไรนะ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิด
อา
เดี๋ยวนะ
หน่วยความจำทั้งหมด 4G
หน่วย
นี่
หน่วย
ความจำ
แหละอันนี้แหละที่เป็นตัว
ความจำพร้อมใช้งาน 2G แตะสองครั้งเพื่อล้าง
ทั้งหมด
อ๋อ นี่ไงแตะ
แอปล่าสุดทั้งหมดถูกยกเลิก
2อ
ไม่มีแคชให้
อ๋
อ๋
ล้างแล้ว ตัวเรียกใช้ระบบกล้อง
อ
อเขาชื่อเขาชื่ออะไรนะหน่วยความจำทั้งหมด
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานการแตะสองครั้งค้างไว้เพื่อกดยาว
กี่ยิ
2G
แล้วก็แตะ
เอ่อ ส
2 ครั้งเพื่อล้าง อันนี้เหมือน
ใช่ครับ
เหมือนเป็นล้าง ล้าง ล้างหน่วยความจำนะ
ล
อย่างงี้
ล้างทั้งหน่วยความจำ
อะฮะใช
แล้วก็ล้างทั้งแอป
่
เอ่อ เอ่อปิดแอปด้วย
อ๋อ
อะไรประมาณเนี้ยครับ
ไปไปทีเดียวหมดเลย
ใช
อืม
่
ก็ ก็ ก็ถือว่าดีนะ
จริง ๆ อะมันดี แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยู่ในแอป แอปใดแอปหนึ่งอยู่ อะไรแบบนี้ แล้วจะ แล้วจะไปปิดมันเลยอะไม่ได้
อืม
อ้อ
ใช่ ๆเราต้องออกมาโฮมก่อน
ก็ต้อง ต้องใช้ 2 นิ้วซ้ายขวา
อันเนี้ยที่ผมรู้สึกแบบว่า อืม ขัดใจนิดหนึ่ง นิดเดียว
อ๋อ เหรอครับ
2 นิ้วสไลด์ซ้ายขวาอย่างเดียวเลย
อา
ใช่
รีวิวให้ดี ต้องมีราคาอะฮะ
อืม
อื ม
ผมไปซื้อมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วในลาซาด้าครับ
อา ลา โอ้โฮเอาเป็นเอาเป็นม้า
ใช่
เอาเป็นวัว เอาเป็นควาย Tada ได้ไหม?
อย่างงั้นเลยนะ
ไม่ได้ ต้องเป็นลาซาด้าอา
ต้องลาอย่างเดียวครับผมลาซาด้า ใช่
แล้วก็โชว์ No Eye ไม่ได้ ต้องเป็น Shopee ด้วยอืม
อัน
อา
น่ะ
เย้มาๆๆ
โฆษณา ขายของตัวเองนะ
ขายของรายการ
อา
นะครับ ตอนนั้นที่ซื้อมาก็ประมาณ 3,566 บาท
อ๋อ
ใช่ จากราคาปกติ
เดี๋ยว ๆ
หน้าจอ
3,566
ใช่แล้ว
อันนั้นคือราคาที่เขาผ่านลาซาด้า
หน้าจอไปแล้ว
ใช่ครับ
แต่ถ้าเป็นราคาในราคาปกติล่ะครับ ทางออนไลน์อยู่เท่าไรครับ?
ราคาปกติ
อาจจะ ส
จำไม่ได้อะพี่
อาจจะ 4,000 ปลาย ๆ หรือเปล่าลอง
แต่แต่แต่น่าจะประมาณ 4,000 ปลาย ๆ นะ
ลองเช็กกับพวก เอ่อ สยามโฟน
ใช่
สยามโฟนนี่ก็น่าจะเช็กได้นะ
อ๋อ
สยามโฟน
ใช่ ๆแต่แต่ถ้าเกิดเป็น
อะไรพวก
Realme Note Note 9 อะ มัน 6,400 ผมจำได้
อ๋อ
อันนี้รู้สึกว่าจะ
ใช่
Fast Charge ด้วยนะเนี่ย รุ่น เนี้ย
Fast charge ครับ อันนี้ Fast charge
ใช่ รุ่นนี้ Fast Charge ด้วยนะ
อา ก็น่าจะ 18 วัตต์ขึ้นไปเนาะ
นี่ นี่เรายังไม่ได้ดูกล่องเลยนะ
ใช่
กล้อง
กล่องครับ กล่องจริง
อ้อ
ๆ ครับ กล่องมาเอามาด้วยนะ
ไหนไหนนะ ไหนต โชว์ โชว์ โชว์เลยอา
นี่ครับ เราจะหันหน้ากล่อง
อ๋อ นี่ทำเลียนแบบกล่อง iPhone กล่องทำ คือมันดู minimal มากเลย
เหมือนมาก
ใช
ใช่
ข้างใน่แถมอะไรมาให้ ไม่ เนี่ยรุ่นใหม่นะครับ ตาม iPhone 12 นะครับ
ลองลองเปิดดูไหมครับ ลองเปิด
ไม่มีอะแดปเตอร์ ไม่มีสายชาร์จ
ใช่
ไม่มี แล้วก็ไม่มีอะไรให้เลย
ไม่มีเครื่องเลย
มี ให้อ่าน้องเต๋าลองแกะดู
อ้าว เหรอๆ
ไม่มีเครื่องแล้วก็ไม่มีแบต เหมือนกันนะครับ
อา
อันนี้เรา ขออนุญาตเปิดนะครับ
เป็นเป็นเป็นข้อเสียอีกอย่างหนึ่งด้วยนะ
ขออนุญาตนะครับ
นี่
จะ
ระวังเจอ
คือ
บอกเลย
เจอของพิเศษในนี้นะครับ
อุ๊
เปิดออก
อา
ย
มาก็จะมีกระดาษนะครับอา
อ่า คือมู่คือมู่
ใช่แล้ว
ใช่แล้วคู่มือ
คู่มือ
เออ
สิ
อาคู่มือ
นี่เขาเขาทำให้สวยงามมาก
อา
อันนี้คือหูฟังที่เอ่อ
หูฟังอะไรไม่มี
ที่ที่ถูกพลาสติก
ไม่ อ้าวไม่แถมเหรอ?
นี่ใช่
ชำแหละ ที่ ที่ถูกชำแหละไปแล้วก็จะ
อา
พลาสติกถูกชำแหละเรียบร้อย
มีแค่ คู่มือนะครับ แล้วก็มีโฟมถาดแบบว่าพลาสติกแข็ง ๆ เปล่า
อา ให้อะไรมามั่ง
ๆ มาให้
ให้อะไรมามั่ง ให้สายชาร์จ หัวชาร์จเหรอ?
ใช่ครับ รู้สึกว่า
มีแต่สายชาร์จกับหัวชาร์จครับ
เป็น อ่า ชาร์จแบบไหนครับ เป็นแบบ Type C
Type C ครับ
ว้าว
ใช่ครับ
แล้วหัวชาร์จก็เป็น น่าจะเป็น Fast Charge แน่นอน
ใช่แล้ว
อันนี้ ครู่
C to C เลยหรือว่าเป็น C to A ครับตัวนี้ อา
ตัวนี้เหรอครับ?
อา ต้อง ต้องสัมผัสกันแล้ว
เดี๋ยวนะไม่
อ้าว
ไม่ได้เอาสายมา
เอามาเปล่า
อ้าวอ้าว
อ้าว
อ้าว ไม่ได้เอามาเหรออ้าว
อ้าว
ลืม ปะโถเอ๊ย
ตัวนี้น่าจะเป็น C C to A มั้งครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันต้อง
อาน่าจะเป็น C to
อ๋อ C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  เลยครับ
2 ฝั่งเลยเหรอ?อา
อ๋อ C
อ๋อ ๆ ๆ ๆ C to A ถูกแล้ว ๆ
อ๋อ ถูกแล้ว ถ้ากับอะแดปเตอร์น่าจะให้เป็นอะแดปเตอร์แบบ
ครับ
เอ่อ ธรรมดามาเนาะ
ใช่ๆ
อา
อ๋อ ขอโทษ ขอโทษ ผม ผมลืม ผมลืมเอาไอ้ตัวที่ชาร์จมา ผมนึก ผมนึกว่าผมเอามาใส่แล้ว
C to C มันจะเท่ากันนะครับ ระหว่าง 2 2 ฝั่งจะเท่ากัน
ใช่อ๋อ C to A
แต่ว่าข้อ ข้อคอมเมนต์นิดหนึ่งสำหรับ Redmi นะครับ คือเวลาซื้อเนี่ย ซื้อให้มันบอกว่าเป็นของศูนย์ไทยเนาะ
ใช่แล้ว
อ่าหรือ ROM ไทย เพราะว่ามีคนที่นำ
ใช่
ROM จีนมา mod นะครับ หรือ mod ROM อาจจะทำให้คุณอาจจะได้
ครับ
อืม
ประสบการณ์การใช้งาน accessibility ที่ไม่ประทับใจ เพราะว่ามีคนแจ้งเหมือนกัน
ใช่
แต่ว่าน้อง น้องไอซ์ไปเอาของที่เป็นของ ROM ไทย ศูนย์ไทยมา สุดยอดไปเลย
สุดยอดครับผม
อย่าอย่าเพิ่งไป
อา
format ROM นะครับ อืม Flash ROM เขาเรียก
อืม
Flash ROM
อา
นะครับผม บางคนไม่รู้ อ่า เอาไปให้ร้านโทรศัพท์ซ่อม เขาบอก อ๋อ ผม Flash ROM ลง มันจะมี ROM หลายตัวมาก ROM รัสเซีย จีน
นะไม่ได้นะ
เอ่อ ใช่ อย่า อย่า ถ้าเกิดเขาบอก Flash ROM เพื่อน ๆ อย่า อย่าไป Flash นะครับ
ใช่ต้องบอกเลยว่าอย่าหาทำ
อา วันนี้ วันนี้มุมมองพลาด ผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับ
นะครับ
เพราะนั่งกันเนี่ยห้องใหญ่มาก
ครับ
นั่งกัน 3 คนแทบจะชิดติด
ใช่
ติดเลยนะน้องเต๋านะ
ใหญ่มาก
ติดมาก ติดมาก
ใช่ครับผม
อา
ครับ
เป็นห้องใหญ่จริง ๆ
อา อะ แล้วมาเยี่ยมเยียนตรงนี้ครับผม ก็ต้องพูดถึงผลงานของแต่ละคนครับ
ครับผม
กับในส่วนของรายการทาง TAB Radio ของเรา แล้วก็เราขึ้นทั้ง TAB Radio ช่องยูทูบ 1414 Plus รวมถึง
ครับ
Facebook Fanpage 1414 กันด้วย อะ แต่ว่าจะขึ้นเมื่อไหร่ไม่รู้ น้องเข้ามาประมาณช่วงปลาย ๆ เดือนตุลาคมนะครับ
ครับผม
อะ โอเคครับ มาแล้ว อะ เริ่มที่น้องเต๋ากันก่อนครับ อ่า แนะนำในส่วนของผลงานของตัวเองหน่อยครับ ช่องยูทูบใช่ไหม
ของผมนะครับอ่าใช่ครับ
ครับ
จะเป็นช่องยูทูบ Blind Reviews นะครับ ก็คอยติดตามนะครับ ช่วงนี้กำลัง
สะกดหน่อย สะกดหน่อย Blind Review
B L I N D R E V I เดี๋ยวนะ
อา
Views V W
V V I E W ใช่ไหม
อะฮะ
ใช่ครับ
ใช่ ๆ ครับ แล้วก็อีกไม่นานก็เพื่อน
อา
ๆ รอติดตามเพจแฟนเพจ
อีกไม่นานช่องก็จะปิดแล้วนะครับผม
อโอ้
เรียอ้อ
เอ๊ย ไม่ใช่โอ๊ย
ย
ปิดไปครั้งหนึ่งแล้วครับผม
อา
เนื่องจากมือบอนนะ
เอ่อ
อาใช่ครับ
ละเมิดลิขสิทธิ์เหรอครับเนี่ย
ป ไปลบคอนเทนต์ของตัวเอง
อ้าว เหรอ
ใช่ ครับ
Blind Review B L I N D R E V I E W
ใช่แล
ครับผมแล้วก็คอยติดตามแฟนเพจของทางเฟซบุ๊ก
้ว
อีกไม่นานก็จะเปิดให้เพื่อน ๆ ได้เข้าไปกดติดตาม แล้วก็จะมีอะไรที่มากขึ้นกว่าช่องยูทูบ
อื ม
จะมีเซอร์ไพรส์ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ
อ๋ออื้อฮือ
อาจจะมีแจกของแจกอะไรกันไปนะ
า
ว้
ครับ
ฮั่นน่อ
าว กับ เต๋า สุรพงษ์ แซ่ตั้งนะ
คร
ครับ
ครับอา
ับ Blind Review ครับผม
ผม
อะ มาที่น้องไอซ์กันครับ
ครับ ก็ยังคงขายของ เอ่อ อันเดิมนะครับ ก็คือรายการ
ครับ
ICU ใน TAB Radio นะครับ
อา
ก็มีทุกวันอาทิตย์ครับผม
อา
นะครับ เวลาประมาณ สี่โมงครึ่ง ถึง ห้าโมงเย็น ครับ
อื้อฮือ แล้วก็ติดตามเจ้าบทเจ้ากลของน้องไอซ์ในเฟซบุ๊กของน้องไอซ์เองถามวัฒน์
ใช่แล้ว
สุทธิพงษ์ใช่ไหมครับ?
ครับผม ยังคงมีอยู่ในเฟซบุ๊กด้วย
อาวัน วันวันนี้แต่งสดได้ไหม?
ยังสดเลยนะ
อา
แหม ดีใจวันนี้นะครับ เอ๊ย ยังไงดีนะ โอะ อ
ดีใจวันนี้ที่ได้มา
เออ ดีใจวันนี้ที่ได้มา เออ ใช่ๆ
เออ
ๆ นะครับ
ความรักพาสุขสมอารมณ์หมาย
อูยา
อื ม
ว
เต๋า สุรพงษ์ ไอซ์ ถามวัฒน์
โยๆๆ
สิทธิโชคย่อมพลีกายโอ๊ย
ๆ ๆ อ้าว
อุ๊ย เราใกล้เหรอ
โอ๊ย
ทำไมสุ่มเสี่ยงอย่างเงี้ย
เอา ๆ
อย่าทำอย่างนั้
น่ากลัว
น
รีวิวได้ทุกอย่างพร้อม Redmi เอย อา โอเคครับผม ขอบคุณน้องเต๋า สุรพงษ์ แซ่ตั้ง และน้องไอซ์ ถามวัฒน์ สุทธิพงษ์กัน
ครับ
ครับขอบคุณ
ครับ
อย่าลืมนึกถึง
ครับ
Redmi นะครับผมเป็น
นึกถึง Blind Review นึกถึง
ใช่ครับผ
ICU กันนะครับ
ม
ครับผม
ใช
อา
่
และติดตามในส่วนของการรีวิวแบบนี้กับหมอคอมรีวิวเวอร์กันได้อย่างต่อเนื่องเลยครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ